อ้าว มักอ้ายหลายอีหลีเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้นะ มักอ้ายหลายอีหลี มักอ้ายหลายอีหลี เหมือนดังลีลาวดี ถวายชีวิตแด่เรวตา ถวายชีวิตแด่เรวตา บูชารักหมดใจ บูชารักหมดใจ ลำบากตรากตรำเพียงใด ขออยู่เคียงกายกับอ้ายบ่ ขออยู่เคียงกายกับอ้ายบ่ หวังเป็นคู่อยู่จนเฒ่าแก่ กันแกงปีนกำแพง สันฟ้าบ่มีญาติถึงใด ขอแต่ได้เคียงพี่เป็นสอง น้องบ่มียอมแพ้ มักอ้ายหลายคักแน่ มักอ้ายหลายคักแน่ อยากอยู่เป็นผู้ดูแล จนเฒ่าจนแก่ บ่แปรผันใจ จนเฒ่าจนแก่ บ่แปรผันใจ ชาติใดขออยู่เคียง ชาติใดขออยู่เคียง ขอคู่นอนร่วมเคียง ขอแค่นาง ขอแค่เพียงใกล้เคียงกัน
เออ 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 เออ
กินอะไรเนี่ย ทางใจนั้นไกลกันเอานี้ อ้ายผู้มีล้นฟ้าพลาน้องซ้ำดิน แม่นสิดิ้นละปีนใส่ใจกองมาในความสุขสม ชื่นชมกันได้ วันสลายสิ้นน้ำตาไหลยาว คำพ่อแม่อ้ายเว้าไหลนี้ บุญชาตินี้บ่สมพีได้เคียงสอง ชาติหน้ามีขอบอน อยู่เคียงอ้าย ค่ะประกาศนะคะเด้อประกาศนะคะตอนเย็นนะคะสาวรำวงไหนเพิ่งฟิวขาดนะคะ
คนรอพี่บางจะหาทางแลกไป ให้เป็นใจผู้มีเมีย เมื่อจอบลอยสิลงบ้าน รอบ่นานเนื้อน้องเมียเพื่อเจอกันไหมคำเออ ถึงว่าเป็นเมียใหญ่พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย แม่นดังกันเจนอ